สำหรับ part 2ของซีรีส์ฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล700นะครับเกาะแรกที่ part 2ครับที่เราจะมาฟาร์มก็คือเกาะโครัสเซียนะครับมาสู้กับนักต่อสู้ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นี่ที่เราสู้กันอยู่ด้วยหมัดสายฟ้าของผมเองนะครับนี่เราซื้อมานานแล้วจริงๆมาซื้อมานานแล้วแหละเพราะว่าผมมีตังค์ครบนานแล้ว ครับแล้วก็ฟาร์มจนถึงเลเวล300แล้วก็คือเราก็ได้มาเกาะแมกมานะครับแมกมาวิลเลสนะครับแล้วเราก็มา รับ quest แล้วก็ set home point เรียบร้อยทุกคนมาพร้อมฟาร์มเต็มที่ฟาร์มเลยนี่ผมต่อยนะครับทุกคนมอนข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกมีฮาคีนะผลโลเกียก็จะแพ้ทางนิดหน่อยนะทุกคน มันก็ต้องใช้แบบ step สตัง step อย่างเดียวไม่มีสตังนี่แล้วก็ไปสู้กับ spy นี่คือฮาคิเต็มร้อย spoil เต็ม max แห่ไม่ใช่ ฮาคิเต็มร้อยผมไม่ได้ spoil อะไรทั้งนั้น นี่แล้วก็ตีเข้าไปทุกคน ไม่ตีหรอกตีเพื่อนนี่แหละฟลาดอยู่นั่นแหละ เนี่ยเราก็ปิด PVP มาวัดกันจริงๆไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเราก็จะตีมอนอย่างเดียวเพราะเราคือสายฟาร์มอยู่แล้ว สายฟาร์มอย่างผมน่ะไม่สนใจคนหรอกสนใจมอน แล้วก็ฟาร์มจนถึงเลเวล351นะทุกคนไปตีบอสอาไคนุกันดีกว่านี่ บอสตัวนี้คือถ้าเกิดผมแต่ก่อนผมสู้ยากมากนะเพราะว่าผมไม่มีผลพานะครับ แต่มีผลพาก็นี่แหละสบายเลยแป๊บเดียว ขนาดผมใช้หมัดสายฟ้าเนี่ยนะทุกคนนี่เอาลืมเปิดฮาคิก็ตีไม่เข้าไปดิเพราะบอสอาไคนุเป็นสายโลเกียนี่ เลเวล375ไปเกาะอื่นได้แล้วทุกคนกระโดดขึ้นไปบนปล่องภูเขาไฟนะครับนี่ครับเราก็เดินทางไปที่เกาะมนุษย์เงือกหรือเมืองใต้น้ำนั่นเอง นะครับเราก็เอาเลยรับ quest เลยทุกคน quest ตรงนี้ก็มีความยากเพราะว่ามันพื้นที่มันระยะไกลนะ แต่ไม่ขนาดมือผมหรอกว่าผมมาใช้ผลพระนี่ ผลพระที่ผมสุ่มได้คือผมโชคดีมากนะไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรทั้งนั้นสุ่มได้ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยทุกคนนี่ตีเรื่อยๆตีแรงมากนะผมไม่ค่อยได้อัพเลือดทุกคนนี่เลือดผมแค่ 1,900 เองแล้วก็มีคนมา PVP กับผม เลือด 1,900 กับการ PVP ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะไม่ได้นับแตก มาจะเอาอีกรอบหนึ่งไหมจะเอาอีกรอบหนึ่งไหมอะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมโอ้โหเนี่ยผมฆ่าเขาไป4 รอบแล้วที่เรายังไม่อัดคลิปอะ มากวนผมฟาร์มอยู่นั่นแหละผมก็ต้องจัดการทิ้งทุกคน แล้วเราก็ต้องไปแอบนะครับไปแอบนี่ไปหาจินเบย์แล้วแอบดีกว่าผมไม่มีทางสู้แล้วทุกคน โอ้ผมโดนเลือดลดได้ไงผมตายไม่เป็นไรครับเรามาซื้อ หมัดกับจินเบย์ใช่ไหมครับตังเราครบแล้วทุกคนตังเราครบ750,000แล้วนะทุกคนแล้วเราก็กลับมาฟาร์ม mastery ของหมัดนะครับนี่ฟาร์มมันมากหมัดนี้ตีรัวตีแรงมีครบทุกอย่าง แต่ผมบางมาก เลือด 1,900 ทุกคนก็นั่นแหละก็ผมไม่ค่อยได้โดนตีอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบ <laughs> นั่นแหละเล่น damage ไว้ก่อนทุกคนเลเวล 400 แล้วครับ เราก็ไปตีกับบอสข้างหลังนี้ไม่ใช่บอสมอนสีฟ้า น้องฟ้าของเราเรียกอวตารนี่ อวตารหลังเกาะ อะไรในกลายเป็นอวตารหลังเกาะไปแหละ จากเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้กลายเป็นอวตาร Fishman Commander แต่กลายเป็นอวตารหลังเกาะจบไหมนี่บอสไม่อยู่อีกโอ้ย ผมก็อุตส่าห์เลเวลครบ 425 จะมาตีบอส บอสกลับไหมอยู่ ย้ายเซิร์ฟด่วน ย้ายเซิร์ฟด่วนเลย นี่ มาแล้วลงไปปุ๊บ มาบอสอยู่ไหมโอเค บอสอยู่ทุกคน เก็บเลยมา Fishman Lord ทุกคน มาร่างทองจากการมัน มีร่างสองไม่กลัวทุกคน ไม่กลัวแต่เลือดใกล้หมด ไม่เป็นไรชนะแน่นอน ว่ามาสู้กับอีกรอบหนึ่งไหม ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่ ผมชนะแน่นอนฮ่านี่ แตกตัวที่สอง ตัวที่สามก็ไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าผมอะโหดเกินไป มา เลเวล 450 ทุกคนนี่ เราไปสามารถไปเกาะอื่นได้แล้ว เราก็มาตีสักหน่อยก่อนล่ำลากันนะ ก็มาตีกันก่อนล่ำลานะ นี่ทุกคนตีอันมันเลย ปับปับมันที่สุดนี่ bye bye นะ เราก็ได้มาเกาะกลับมาที่เกาะสกายเปรียทุกคนเพื่อเราจะขึ้นไปชั้นตรงนี้นะ เพื่อเราจะไปสู้กับ God Guard ทุกคนนี่ รับ quest เลยทุกคน God Guard มาตีเลย ตรงนี้ก็จะฟาร์มง่ายอยู่นะทุกคนว่าบ่อนไม่ได้อยู่ห่างกันเป็นเกาะมนุษย์เงือก มันก็เท่ากันแหละแต่มันเป็นวงกลมอะที่รับ quest ก็อยู่ตรงกลาง มันก็เลยง่ายทุกคนเนี่ยรับเสร็จเดี๋ยวรับ quest ต่อ แล้วก็ฟาร์มต่อไปนี่จนเลเวล 457 ทุกคนนี่ใกล้เลเวล 500 แล้วตอนนี้อีกครึ่งนึง <laughs> มันใกล้ที่ไหนนี่ ตรงนี้ครับเราก็เลเวล 474 ทุกคน แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนี่วนรอบต้นไม้เลย นี่เราเวลาจะตีมันเราต้องตีรอบต้นไม้แล้วทุกคนเลเวล 476 ทุกคน แล้วก็ต้องไปลงไปข้างล่างแล้ว เพื่อเราจะขึ้นมาข้างบนนี้ ลูกกับมอนบนนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าชานดา ชาดาสอะไรก็ไม่รู้อะผมเรียกว่าชานดา ชาดาก็ได้อะ เรียกง่ายดีผมแบบไม่อยากให้มันแบบไอ้นี่ปากผมนี่ แล้วก็จุดตั้งเกิดบ้าน ตั้งบ้านไว้ จะได้กลับบ้านได้สบายๆนี่ตี ตรงนี้ก็จะฟาร์มเยอะก็ตรงอื่นเขาคนอื่นตรงอื่นเขาฟาร์ม7 8 7 8ตัวนี้ฟาร์ม9ตัว ทำไมต้องฟาร์มเยอะด้วยนะครับ นี่เลเวล498ทุกคนเราก็เลยมาฟาร์มเป็นครั้งสุดท้ายทุกคนนี่ฟาร์มตรงนี้ครั้งสุดท้ายแหละ แล้วเราก็จะเลเวล500แล้วเราก็จะไป สู้กับบอสไวเปอร์ทุกคนนี่ต่อยแล้วก็ได้บาซูก้ามาด้วย ดีจังเลย ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ เป็นครั้งสุดท้ายของเลเวล400แต่500เราก็ต้องมาตีอยู่ดี ตีทุกคนนี่ปั๊บปั๊บฟาร์มอย่างไวแล้วตอนนี้ก็เลเวล523แล้วทุกคนไปสู้กับบอสไวเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อเราจะปิด job นะ ที่ผมคำนวณไว้ไม่น่าจะได้นะ ไม่ได้ ดูเหลือไปนิดหน่อย โอเค ไปตรงนู้นก็ดีกว่าแล้วไต่ต้นไม้ไว้ทุกคนเพื่อเราจะมาเกาะอีกเกาะหนึ่งนะ เป็นเกาะของบอสก็อดเอนิวแล้วก็มีก็อดอุซบด้วยนี่ แล้วก็เลยมาเลยหาที่สังเกตเลย
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมเอาดาบแชงคูดมาจากไหน ผมได้ไปทำ quest แชงคูดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ผมก็อัดคลิปไปแล้วแต่ผมเผลอลบคลิปออกก็ขอโทษที่ผมไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะครับทุกคน
การฟาร์มนี่ครับเราห่างหายไปหลายเลเวลมากทุกคนตั้งแต่500กว่าถึง612แล้วตอนนั้นผมรีบมากนะ เพราะว่าเราใช้โค้ดคูณ2เวลาใช้โค้ดคูณ2อ่ะ คนที่แบบไม่ได้เติมไปชั่วโมงก็จะรู้นะว่ามันแบบมันเก่งขนาดไหน ใช่ คนที่เล่นมันก็จะเก่งๆทุกคน แบบรีบฟาร์มให้ได้อะแล้วตอนนี้เราก็ย้ายเซิร์ฟก่อน นี่ย้ายเซิร์ฟเพื่อเราจะไม่ตีบอส บอสหรือเปล่าไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมยังเลเวลไม่ครบทุกคนเลยเราเดินไต่ต้นไม้ไปทุกคนแล้วก็หลบสักหน่อยปั๊บนี่แล้วเราก็ไปตีบอสทุกคน บอสมันเลเวลอ๋อมันเลเวล600เราสามารถตีได้แล้ว นี่เราก็ซัดทุกคน เปิดมาผมซัดก่อนนี่ชนะเฉยเป็นไง ไม่เฉยหรอกเพราะว่ามันทำอะไรผมไม่ได้ ผมมีฮาคิสังเกตทุกคนเราก็ต่อยกันรัวๆเลยนี่ อันนี้คือหลังใช้โค้ดคูณ2มันก็จะแบบ smooth หน่อยนะ625ทุกคนสามารถไปเกาะอื่นได้เลยนะทุกคน ไปเกาะอื่นกันเลย ออกมาจากเกาะชั้นบนนะครับไปเลย เรือลำใหญ่ทุกคนเรือหมูเด้งของเรานะมองสบายตามากมันสวย มันรู้สึกสวยยังไงไม่รู้ทุกคนไป เกาะสุดท้ายที่จะไปก็คือเกาะวอเตอร์เซเว่นทุกคน ถึงยังเนี่ย นี่ถึงแล้วทุกคนเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับ เป็นเกาะที่ผมคิดว่าฟาร์มได้ง่ายเกือบที่สุดนะ ฝั่งนี้นะ ไม่ใช่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งคือฟาร์มมันฟาร์มยากนะนี่ แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้อย่างง่ายดายหมัดของผมมันก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าผมอ่ะใช้พลังหมัดอย่างชำนาญ mastery เยอะแล้วไง แต่ยังไม่ได้ท่า3แหละ นี่ อันนี้ได้ท่า3แล้วทุกคนตอนนี้นะ เมื่อเลเวล649ทุกคนนี่ได้ท่า3แล้วซัดเข้าไป ซัดเข้าไปนี่เลเวล651ทุกคนไปเราสามารถไปตีบอสแฟรงกี้กันได้แล้วนะ เอ้ยยังไม่ได้ เราต้องมาตีคนพวกทหารเรือหลังเกาะก่อน ก่อนที่เราจะไปสู้กับแฟรงกี้เราต้องมาสู้กับลูกกระจอกก่อนทุกคน แฟรงกี้ไม่ใช่หัวหน้านะ แต่แฟรงกี้คือคนที่เก่งกว่าพวกเจ้าพวกนี้อีกระดับหนึ่งทุกคนตดทีผมหาที่สังเกตผมกระจายเลยทุกคน นี่เราก็ต้องเวลาเราไปฟาร์มแถวนู้นเราก็ต้องกดลูกบ้านกลับมา set home point แล้วก็กดกลับมา แล้วก็ต้องกระโดดขึ้นมาเอาวนไปอย่างเงี้ยทุกคน นี่รัวๆเลยทุกคนนี่แล้วก็ใช้โค้ดคูณ2ด้วย ใช้โค้ดคูณ2ช่วยด้วยทุกคน เพราะว่า มันฟาร์มยากแล้วก็มาตีกับแฟรงกี้ได้แล้วทุกคนนี่ แฟรงกี้จะมาสู้กับผลพระอย่างผมโดนตดนั่นไงโดนตด ไอ้ฮาคิสังเกตกระเด็นหายไปเลยทุกคน ว้านี่ฟาร์มต่อทุกคนนี่ต้องถึงเลเวล700ในวันนี้699แล้วอีกเลเวลเดียวก็700แล้วทุกคน ปั๊มเลเวล700นะครับแล้วก็เอาทะเลตอนเลเวล718เพราะว่าโค้ดคูณ2ยังไม่หมด ไปที่เกาะคุกนะคะเพื่อจะไปคุยกับ NPC ทุกคน NPC ตัวนี้นะนี่คือเกาะคุกนะ NPC เพื่อมันจะให้เราได้กุญแจมาทุกคนแล้วเราก็ไปที่เกาะ น้ำแข็งนะหรือว่าเกาะ พวกนี่แหละเกาะนี้แหละ แล้วผมก็มาเรียนรู้ของลุงเลลี่คือแฟสเต็ปคน100,000 บาทแล้วก็มาตีกับคุซันโดยการเอาถือกุญแจชนประตูมาหาคุซันได้ทุกคนนี่ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นนะครับแล้วเราก็ต้องไปที่ เกาะกลางทุกคนไปหลังเกาะกลางนะนี่เกาะกลางถึงแล้วแล้วก็ไปข้างหลังเกาะกลางแต่ก่อนไปก็มาดูผล ไม่ใช่ผลเกิด มาดูเขาว่าเขาขายอะไรบ้างนะผลดีที่สุดก็คือผลน้ำแข็ง โอเคไม่ดูแหละ ไปดีกว่ากัปตันผมขอไปโลกที่สอง ผมคิดถึงโลกที่สองมากๆเลยทุกคน นี่ โลกที่ผมเคยมานะทุกคนตอนทำคลิป คลิปดงนั้นผลผ่านนั้นมารู้ว่าผมจะได้สุ่มได้อะไรนี่ ผลแรกของโลกสองผลบอมผลกระจอก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ part ต่อไปนะครับก็คือการผจญภัยของผมในโลกสองแล้วครับรอติดตามกันได้นะครับทุกคน